งานไม่มีการนานี้เอินกะมาหมดจิ้วกับบดแต่สมแสน ตองเอนาอยู่ที่อันตนน มองเงินตึกแต้วโตใหญ่แต่ไรน้ำใจผู้คน เราอุตส่าห์ดันดน ชีวิตมันจะสิ้นใจ คิดถึง คนแก่คนเฒ่าที่ความบ้าน แม่เราหน้าตองหน้าที่ความบ้าน คิดถึงคนแก่ตาที่กว่าบ้านเรามาเที่ยวงานไม่ได้ทำ ไม่รู้จำสักแค่ไหน ยืนปรึกษานั่งปรึกษากับสามปีขณะนี้ทำอย่างไรเงี้ยจะไหนละพี่ใจ แก้วโตหน้าตองเราจึงจะได้มีงาน เจ็ดวันแล้วพี่ทอง กับเจ็ดวันเดี๋ยวมานั่นอ่านทำไม่มีงานเลยจัดเลือเชื่อเออ ไม่รู้งานไรไงทำ อืม อืม ทีนี้เงินทองที่ติดเนื้อติดตัวตอนนี้หมดแล้ว อ่าน้องได้เบี้ยมาสักเจ็ดแปดร้อยหมดแล้วครับพี่ทอง อืม การตีเงินน้องใจหมดเราไม่ได้กินได้เลยคนที่ใจเบี้ยมาแต่เพื่อนคือไอ้พี่โต เหนื่อยปลื้อเหนื่อยตั้งบ้านกูแต่สมมติไม่ได้กินกับกูตายโอ้งเลย ปบไก่ตอดยักไก่ตอดน้องเธอไก่ตอดนายจีนหนึ่งแล้วปลามีกินเหนียว เนี่ยลืมว่าเหนียวโคกับไก่ตอด พอกินเหนียวไก่ตอดแล้วอยากน้ำไม่เปรตนู้จัดเนี่ยจกยัดไหนไม่ได้แดงน้ำกับมันแกนตายโอ้งเลย เออมันกินแหละไม่กินเนี่ยงานต่ำเลยตาย ไม่รู้มาเลยมันกูโยหนูก็อดมานี้ไม่อด กูได้กินอยู่มั้งอืม แล้วทีนี้เราจะหางานที่ไหนทำอ่ะพี่ทอง ไม่รู้นี่จนปัญญาแล้วคิดเลย ไปที่นู้นก็ไม่รับไปที่นี้ก็ไม่รับเศรษฐกิจมันแย่คิดเลย ที่ไปแต่งปั๊มกับปั๊มกินแล้วโลไม่กี่บาท เจ้าของรถปั๊มไม่จ้างเราอยู่แล้วก็เจ้าของปั๊มก็ไกลตายอยู่เรื่องว่ากันเออ อืม ทีนี้พี่ว่าลบบ้านกลองอดก็มีแต่อดตายเท่านั้นพี่ทองเอาวันนี้พี่ว่า เราแต่ไปหาตำลาดเปื่อตาย ทำไรร้องเพลงปะ แล้วตำปลื้อตั้ง กันก็คิดว่า ตั้งมวกก็ได้รอยร้องเพลงหากีตาร์กันสักตัวนั่นเออร้องเพลง ไอ้คนที่กำลังเครียดอยู่กับ เศรษฐกิจเลยเออได้กว้างเพลงไอ้บ่บายใจบ่บายใจก็ยังเศษเบียร์เศษทางให้กัน ก็ไปโยนในมั่ว ไอ้นั่นก็ทานปนแต่ก็ทานมาแล้วเออ อืม แล้วใครจะร้องเพลงได้พี่ต้องพอร้องได้ครับ พี่ตองนี้พอร้องเพลงได้ครับเหมือนกับเราเปิด ไปร้องเพลงในลาดเปิดตายกันตึงเราตั้งมั่วกันได้เราร้องเพลง เพลงแบบไหนคือเพลงไอ้ก็บาใจคือร้องเพลงชัดจัดจ้าอะไรแบบนั้นแล้วแต่ว่าเป็นชัดจัดจ้าแต่ว่าไม่เนื้อก็อยากว่าชัดจ้าส้มลมส้มลมถ้าส้มหมดเราใส่บังกันกินร้อยเลยอ๋อ แล้วไปตึงนู้นเลยหน่วยเปรตนี่ ในเพลงเป็นเพลงไตเติ้ลเลยที่มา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  มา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 เถิดจ้ามาเถิดพี่น้อง มารวมรักปรองดอง มารวมรักปรองดองเชิญพี่เจอน้องให้เข้ามากวางกวางกวางจาตี กวางกวางกังจาตีโอ้วันนี้มาทุกท่านนั่นซา มาเถิดน้องใจ มาเถิดน้องใจรีบปากกายปากกายเข้ามา นี่นักร้องชื่อตองไม่หม่นหมองความเถิดน้องใจ พี่ทองนี่เสียงดีพี่ทองนี้นี่เสียงดีเชิญน้องพี่พี่ให้เข้ามา มีเอิญมีต้องหมอบไม้ มีเอิญมีต้องหมอบไม้ให้กับพี่ชายกอบใจน้องนะ พี่ร้องร้องเพลงให้กว้าง พี่ร้องร้องเพลงให้กว้างเถิดรอยจังก็ให้น้องเข้ามา สงสารชาตรีคนยากสงสารชาตรีคนยาก ไม่มีเงินอะไรที่จะซื้อใส่ปาก นึกแล้วน่าเวทนา อันนี้มันก็ตามจัดๆเลย ประเภทศิลปินวันนี้ปอก เจ้ามันกับมาเอาจีนนะนะโมทูใครนะครับพี่โตไม่รู้ไหนเลยมาแล้วดู โอ้สวัสดีครับท่าน เราปูมู โอ้พี่มู นี่ก็เรียกว่ามูปูน มุดรู้มาทำเรื่องหรือกระตึกตึกโคลมในสถานที่ <coughs> แต่ว่ามีผู้คนมากมายโจเจ้ปนี้มันสร้าง <coughs> บรรยากาศ ที่ทำให้คนต้องเครียดเข้าใจไหมมีความผิดในพระราชบัญญัติของกฎหมายตกจับมัน แม่มชนกันแล้วตกจับกันน่ะนกกันนี่ เจอได้เบาผมชื่อบุญนำ มาจากไหนผมเดินทางมาจากหมู่บ้านคลองอดในคนล่างเจอปลือ ผมเจอบุญตอง คนล่างนู้บุญแก้วคนล่างนี้ เจอโต โยมปราบน้ำเด้อ แล้วรูปไปไหนมาเที่ยวหางานทำไม่มีงานที่จะทำเงินทองหมด มาจากไหนผมเดินทางมาจากหมู่บ้านกลองอดครับนักทหารพูนอ๋อนี่แหละละจูเตียวอ่านตำเราเตียวอ่าคนไปทำงานเนี่ยบดี อ่านอะไรไม่ทราบเลยนักทหารพูน องค์พระราชาประกาศกองรองเปาเจ้าไปทางประเทศชาติบุญหนึ่งคนเลยใครสามารถ ไปฆ่าคนบาที่งานใช้อยู่ในปราสาทรางพระนครเทวธรรมเมืองเขาได้ ผู้นั้นจะได้รับอุ่นรางวัลคลักคลัก ไปปราบคนบ้าหมายถึงฆ่าก็ได้ยิกมันออกจากปราสาทรางก็ได้ โอ้ท่านฆ่าคนบ้าในหนองน้ำ ไม่ต้องกับพี่ต้องจำนานที่สุดเลยเรื่องการปราบคนบ้า คนบ้าติดตานี่รถไฟไม่เห็นพี่ต้องแล้วเที่ยวพี่ต้องยิกชัดไล่คนแล้วแหลนบนไปลาดตากลางพี่ตามไปลาดตากลาง พี่ต้องเหยียบคอมันกลางกลัวพี่ต้องใจคลิดเจียดคอมันโอ้ได้รบคนบ้าเลยมาหนายเปรตนี่ไม่เหลือ เหลือเจ้าคนบ้าคนไหนจริงจัดมามันเจียดก็เกตักตีเอออยากเกินนั่นกูว่าบ้า เออนักทหารพาเราไปปราบคนบ้า แล้วรางวัลได้เบียร์ได้นะเออรางวัลโอ้นายลุยทำใจรู้ห้องเต่าดอย ตึ้งลองนำมาอยู่นะ ยืนหลังพี่น้องทำไมพี่ต้องอ่านี่พี่ต้องจัดการเอง แต่สมมติเรากล้าคนบ้าเจ็ดโกคนบ้าตายนี่เงินรอยได้สักเต่าดอย อย่างน้อยติดรุดกับสิบล้านบาทไอ้ยะสิบล้านบาท ซึ่งน้องน้องน้ำติดได้ก็ต่อได้น้อง น้องติดได้ก็ต่อได้ ไม่มากหรอกครับผมไม่ได้ติดหนี้ใครแต่ไม่มีเงินใช้สงสารแม่ น้องไม่ติดหนี้กันหรอกครับอันนี้น้องช่องลานพ่อน้องนะ กันให้น้องนำช่องลานเลยไอ้แก้วในท่านาเผื่อนพี่ต้องกับพี่ต้องให้ช่องลานไม่รู้มันใจไหนติดกูยี่สิบบาทไม่จะได้ไอ้ตีแม่นี่กูรวยแล้วในโต๊ะกูกัด ไอ้มึงช่องลาน แล้วพี่ต้องเงินมาจากไหนมึงตั้งสิบล้านกันเลยให้รวกล้านกูเลือดเสีย ไอ้ต้องใจมากจริงเอามาแต่น้อย เอามาจากไหนคุยไปปลาบนบ้าตัวเดียวเฉยเนี่ย นักการพูดบอกเลยว่าสิบล้าน สิบล้านไอ้รู้แต่ว่ากูเท่ฮะกินเลยที่ ไม่จะมันได้ไอ้ไอ้หรอกหาคนบ้านี่มันอยากไอ้ไร แล้วคนบ้านี่ อยากอีดูจริงๆว่า องค์ราชาประกาศมากี่ปีแล้วประมาณแค่ยี่สิบปีแล้วคนไปปราบอืม แล้วพันปลื้อแล้วไปคนปราบไม่ได้คนบ้าคน อืมคนบ้านี่จำบ้าธรรมดาอาวุธยุทโธปกรณ์ทำลายหลังพลานมันไม่ได้ ปืนยิงไม่เข้าระเบิดจัดตัวแรกแล้วประกอบร่างขึ้นมาไม่ ทหารหนึ่งกองพันจับคนบ้าขึ้นผืดรถบดขึ้นบน รถตั้งขึ้นบนรถตั้งพลรถบดพลประกอบร่างขึ้นมาไม่ยิกวันทหารตายเจ็ดสิบ เสี้ยวไหมเอ้ยกูเสี้ยวปลายก้อยลูก เออ อาวุธยุทโธปกรณ์ทุกสิ่งไม่สามารถทำลายล้างผลาญมันได้ มันมีวิญญาณผุดปีปีศาจทิ้งอยู่ในร่างกาย เออแล้วถ้าว่า เราปฏิเสธไม่ไปปราบคนบ้านี้ได้ไหม มันกาคนตายกี่คนเลยเลยนักตั้งงานพูนกาเบิ้ลกาปันการอยกาที่บอกครบ ว่ากาโลกที่หน้าประสาทรางพระนครเทวธรรมกองเป็นประเดิน กาดอยู่เจหัวนี่กลบแสน กาเจหัวกับหน้าว่าบุรมเจกุลว่าเจหัวนี่แหละกลบแสนกันปนีป้อมตุย ตุยปลื้อตุยว่า ปฏิเสธ ไม่ไปปราบคนบ้านี่นี่งานล่วงสู้รับแล้วตุยทิ้งไม่ได้ สู้จะมีความผิดแต่สมมติว่าสู้ทิ้งงานนี้โทษประหารชีวิต <laughs> พี่ต้องไม่กล้าถ้าพี่ต้องไม่กล้าเป็นหน้าที่ของผม แต่น้องน่ะมีไป อาจจะปราบคนบ้าใจคนบ้ามันฆ่าคนตายมาแก่แต่แล้วไอ้เราตายเป็นคนที่ ที่แสน ผมก็ไม่เสียดายชีวิต นักทหารปุ่นครับคนบ้าอยู่ที่ไหนโยหาใจอยู่ในปราสาทรางพระนครเทวธรรมนั่นแต่โรเอ็นลังคาอยู่ไม่ไกลอยู่เออ ถ้าสมมติว่าปราบคนบ้าได้เออที่บ้านเอาไปเลยน้องบุญนำมายุตาเลย ผมอายุปีนี้ยี่สิบพอดียังเมียแล้วไหม ผมไม่ยังไม่มีลูกเมียไม่มีลูกเมียทีครับ ถ้าไม่ยังลูกเมียที่ได้รางวัลมากว่าสิบล้านแล้วได้อะไรแต่แต่งงานกับเจ้ากว่ายิ่งรานี่ต่อไปเป็นราชบุตรก้อย เหี่ยวตาเลยยังเบียคลักคลัก โอ้ยผมไม่ต้องการหรอกครับ ผมจะฆ่าคนบ้าได้ปราบคนบ้าได้ผมจะขอเงินสักห้าหมื่นก็พอเอาไปไหนหาเบิ้ลเจอลูกหัวจนก็ไม่ได้ เอาไปแม่ ได้กินอาหารที่ดีๆไม่สบาย จะไปรักษาไข้ที่โรงพยาบาลที่ดีๆแล้วกลัวนั้นโรงพยาบาลไม่ดีพรือดีนะแต่ว่าไปเช้ากำก็ไม่ได้ตรวจดู เหนื่อยกูบางทีเลือดไปดิ ทำพลื้อแล้วของรัฐนะ ของรัฐคิดแล้วไม่จะเตี้ยตังนี่ เออไอ้ปุ๊บปั๊บมันของเอกชนว่าไปเลยต้องอย่างตังนี่ต่อได้ รักษาไวๆ เหี่ยวว่าเบิ้ล รับของห้าหมื่นไหนกันว่าเบิ้ล เออ แล้วคนบ้าอยู่ที่ไหนโปรดตามข้าพเจ้ามา โอกาสนี้ปุญญาตา ตั้งหน้ากลากเลย ให้เจ้คนเดินตามไปนังใจปรารถนา ตัดไปเยอะที่นึงมาถึงหน้าเทวธรรมประภารา ให้บทรู้ตำหน้าเตปราบคนบาที่อยู่ปราใน ถึงแล้ว แม่มคนบ่อยตายจะมันเจแล้วต้อง เยอะทีนึงมาถึงหน้าเทวตัมประปารา บวชรู้ตีมาต้องบันเลย กูไม่กูไม่ยุ่ง กูไม่ยุ่ง ไม่ยุ่งเลย เนี่ยคนบางอะไรในประชารัน ไอ้หมดทุกตำหน้าเตะปราบคนบาได้ด้วย นายบุญลำเมียวจังอาเบิ้ลกับผมมีเล่นกับบุงปราชาให้ ใต้แต่งงานกับเจ้ากว่ายิ่งรานี่กับผมมีช่วยเจรจาให้ก็นายบุญนำผู้ที่จะนำเงินไปให้แม่จงโชคดีมีใจ เป็นคนดีต่อไปในอนาคตผมมีกวักเนื้อกวักตัวตลงและเป็นพระราชบุตรก็อย่าก็ให้น้องบุญนำโชคดีไอ้พี่ขี้กลาดนี้ตายโอ้ ไอ้นี่แกหัวลานในหยัดแม่ขี้กลาดไอ้นี่ก็เหมือนเปรตแม่มตามตามไปเช็ด คนบ้าไงแต่อยู่ในปราสาทรางนี้เนี่ยเยียงมาน้องเออแต่เยียงมาตอนนี้หยัดแม่มเล่นกันตายโอ้ แต่พี่ต้องกลัวพี่ต้องไปนะพี่ หน้าที่ปราบคนบ้าเป็นหน้าที่ของผมน้องตาย ผมไม่เสียดายชีวิตเกิดมายากจนแล้วจะกลัวตายไปทำไม ขอตายให้รู้แล้วรู้รอดแต่ผมตายพี่ต้องไปบอกแม่ว่าบุญนำมันบุญน้อยต้องการจะหาเงินไปให้แม่แต่มันโดนคนบ้าฆ่าตายเสียแล้ว พี่ต้องยังมีอนาคตพี่ต้องไปเถอะนะ ชีวิตพี่ต้องยังมีค่าผมนี่เป็นคนที่ไร้ค่าเพราะเกิดมายากจน บัดซี่มามาทอง ไอ้บุญนำว่าชีวิตมันไร้ค่าชีวิตไร้ต้องยังมีค่าเลยจัดแม่มึงกิดแหละก้าวไปในบ้านลูกหลานลูกหลานยิกมันมู่มันมา ตัวไหนที่ไม่ยิกเพราะมึงรอบบ้านหลวงเจ้ามันต่ำกลอเรินร้อยไอ้โตมันคิดว่าเล่นก้าวเดินแน่ <laughs> จัดแม่ว่าลูกหลานเรามูบาดเป็น ลูกหลานเปื่อนก็นาบ้ามไปบ้านหยัดแม่มดีใจลูกหลานเราหลวงเจ้าหยัดแม่มต่ำกลอเรินจะดูบาด แล้วมึงไปต่ำไม่ร้อยยืมเมียกแร่พันกี่ตายโอ่งมาปลื้อ ถ้ามึงยืมแล้วเจ้งว่าไม่จะเคยให้ก็กูปลิ้นโย่แหละให้กูไม่อยากไอ้ร้อยกินเล็กดิ กูบาดกันเออ วันนี้น้องนำ น้องเยียกคนบ้ามา แล้วพี่ต้องไปรออยู่ปลาหน้า ทำเพื่อ ห้าวิธีการ กำจัดคนบ้า ไม่ต่ำปลื้อก็มึงยืนกล่าวตรงนี้นะกูจัดการเองอ่าเรียบร้อย จากตรงนี้ไปตรงนั้นประมาณสักสองกิโล สองกิโลครับสองกิโลเมตรมีบ่อรางอยู่บ่ ตอนนี้น้องปลาคนบ้า เร็วป่าวิ่งน้องวิ่งน้อยเลยน้องตรงคนบ้าไปให้ ไอ้แก้วไอ้แก้วตรงมาให้ป้อมป้อมป่าคนบ้าไปเวียนบ่อรางป้อมจะพยายามไม่คนบ้าปลัดบ่อรางให้ได้ เดี๋ยวแต่คนบ้าไม่ตายเดี๋ยวมันไม่ตายแต่มัน มันก็ต้องตายเฮ้ยจำก้อมดำดินได้ร้อยพอมันนั่นบ่อรางแล้วหยัดแม่อย่างอิดโตลงไป ยังตอนไม้โตลงไปปิดบ่อไอ้จุดมิดแล้วใจตะเกลงเล็กตั้งบนปากบ่อเต้พุนที่มินเล่ที่หยัดมาคนบ้าขึ้นมาจากบ่อรางได้หรือมันก็คงตายอยู่ในบ่อรางนั้นรอปลาคนบ้ากันเลยมึงเอาไปตรง ลานไอ้โต้ไปตรงลานแล้วน้องนำมาไปตรงลาน นี่ดิวิดน้ำเองก่อนตะกอยปันปลาแต่ตรงไอ้จำได้อยู่แล้วกูจะไปรออยู่ตีปากบ่อ ไอ้โต้มึงไปแต่มึงแหลนไม่รอดต่อเรียหยัดแม่คนบ้าควันตายเออค่อยก่อนนะ น้องบุญนำก้อยน้องจงดีอย่าคนบ้ามาตัดน้องแหลนไม่ตันแล้วจ้องหมายป้อมป้อมจะนำคนบ้านี้จ้องไอ้ตองไอ้ตองโลกคนบ้าไอ้ปลัดบ่อราง ครับพี่แก้ไปรอผมอยู่ข้างหน้าได้เลยครับ ไอ้คนบ้า ไอ้คนบ้าที่อาศัยอยู่ในปราสาทร้างของพระนครเทวธรรม ก็เล่าลือว่ามึงอาศัยอยู่เกือบจะยี่สิบปีแล้ว มึงฆ่าคนตายมามากแต่กูบุญนำเดินทางมาจากหมู่บ้านกลองอด วันนี้พร้อมแล้วจะทดสอบฝีมือกับแกถ้าแกน่าจริงออกมาต่อสู้กับข้าสิไอ้คนบ้าออกมาสิ <laughs> ไอ้มนุษย์ถอย ไอ้พวกที่มีความโลภมีความหลงมีความอยากยังมีความต้องการอยู่ในใจ มึงอยากได้ทรัพย์สินทรัพย์สมบัติของข้าใช่ไหม สิ่งที่ข้าจะมอบหมายกับแกคือความตายเท่านั้น กูจะออกไปฆ่ามึง <laughs> อหน้าตะโกนกองร้องเรียก ว่าเจ้าคนมา แต่คนของน่าร้องเรียกเจ้าคนมาในตอนนี้จะมัวจักมัวใจอยู่ทำไร รีบออกมากาควันกันในบรรลัยจักเดียวใจคนมา ออกมาตามคำท้าทาย <laughs> ไอ้พวกที่โลภไอ้พวกที่หลง สิ่งที่กูจะหยิบยื่นให้ คือความตาย เท่านั้น มึงตายจะเธอในมนุษย์ถอย หน้าตามึงก็ยังอ่อน หน้าตาก็ดี แต่จิตใจของมึงมันโสโครกโสมม มีความอยากยังมีความต้องการ สิ่งที่กูจะหยิบยื่นให้มึงคือความตายเท่านั้นตายจะแต่มาที่กดมาจะหนีไปไหน พี่แก้วมึงจะหนีไปไหน พี่แก้วจะหนีไปไหน พี่แก้วครับผมเหนื่อยเหลือเกินวิ่งไม่ไหวแล้วมาปลานี้ คนบ้าตามผมมาแล้วน้องเลขไปได้เลยพี่ มาคนบ้ามา เหยียดแม่ไม่ต้องไม่รู้ใครไหมว่าป้าคุยป้าคนบ้าไปตรงให้ ไอ้หน้าหมาจู หน้ามึงเหมือนกับหมาจูสัตว์เดรัจฉานจิตใจก็มึงยังเหมือนสัตว์เดรัจฉานฉะนั้นสิ่งที่มึงได้รับคือความตายว้ายเกลียดมูกมึงจะหนีไปไหน เออต่อเออ เออต่อเออมึงจะหนีไปไหน ทองไอ้เหี้ยมึงอย่าเข้ามา เฮ้ย เหยียดแม่มนั่นเหรอบ่รางอยู่นะมึงไอ้ โดนไอ้ปอนคนบ้าโยประลังไป มาที่คนบ้านี่กูยืนพรหมอีกามึงอยู่แล้ว ไอ้หน้าจระเข้ ไอ้หมาจูมันวิ่ง หนีข้าเหมือนกับหมาจุกตูดทีนี้มึงเป็นจระเข้สัตว์เดรัจฉาน วันนี้มึงคงตายด้วยคมดาบของข้า และมึงก็จงควันแล้วเอาดิ ควันไม่ดิเอาดิ แม่มพรไม่เล่นบอลตีน้อยบ่อรางอยู่ในแล้ว ทีนี้เป็นเป็นโอกาสของข้าแล้ว มึงจะหนีข้าไปไหนพ้นมึงต้องตาย เอ๊ะ มันไปไหนแล้วกูต้องตามไปฆ่ามัน ขณะที่คนบ้า ไล่ควันนายบุญนำคำสิงผ่านมาพอดี ไอ้คน เสียงอะไรพี่นุ้ย พี่นุ้ยครับเสียงอะไรก็ไม่รู้ เหยียดแม่เจ้าตั้งฟ้ามันมาเอาจีน พวกแกต้องตาย ไม่รู้ใครจะฆ่าใคร เหยียดแม่เราว่าความว่าจัดโต้ไม่จัดรัวผวนอยู่ วันนี้แต่รุยรบก็ไม่รบมารบเราก็ได้พี่นุ้ยเรียกมาทำไมได้แรงวะ ไอ้ไร หนูหนุ่ยไม่รู้ใครรับใครกันแต่ก็ กูยังไงมาปลานี้มารู้ไรไหม มึงจะหนีกูไปไหน เอ๊ะ ผลสุดท้าย แกก็หนีข้าไม่พ้น <laughs> มึงวิ่งกูเหมือนหมาจุกตูดแล้วมาเปลี่ยนเสื้อผ้า ฉะนั้น มึงจะเป็นใครก็แล้วแต่กูจำเป็นต้องฆ่ามึงมึงเรียกข้าออกมาจากปราสาทร้าง แล้วมึงไปเปลี่ยนเสื้อผ้ามึงคิดว่ากูจำมึงไม่ได้เหรอ กูต้องฆ่ามึง เอาแล้วถ้าเป็นใครอ่ะ ก็เป็นพระยามัจจุราชที่จะฆ่ามึงนะสิฉะนั้นเมื่อมึงเรียกกูมาแล้วสิ่งที่มึงจะได้รับคือความตายเท่านั้นอย่านะลุง กูไม่ใช่ลุงมึง อย่าทำเช่นนี้ ไม่เช่นนั้น ผมเอาเรื่องแน่ เอาเรื่อง มึงจะทำยังไงหยัดแหม่มถ้ามันร้อนแรงๆจักปืนยิงได้เลยพี่หนุ่ย ถ้าท่านคิดจะควันผม ผมพร้อมที่จะปืนนี้ยิง ท่านอยากควันผมเอาดิ ยิงไม่เข้าอยู่ยงคงกระพันฉะนั้นตัวใครตัวมันหนีก่อน หยัดแหม่มโยได้ไปก่อนกล่าวกัน มึงแกหนีกูไปไหน กูต้องตามไปฆ่ามึง พี่นุ้ยกูจะฆ่ามึง พี่นุ้ย มึงจะหนีไปไหน คนบ้าไล่ฟันกำสิงกำสิงวิ่งจนสุดชีวิตผลที่สุดก็ไปสะดุดเอาขอนไม้และล้มตัวลงทันที โอ้ยโอ้ย วินาทีนั้นคนบ้าไล่ชิดติดกายกำสิง เงื้อดาบจากควันไปที่ร่างกายของกำสิง ไอ้มนุษย์ถอย แกเรียกข้าออกมาเพื่อต้องการจะให้กูมาฆ่ามึงใช่ไหม ฉะนั้น กูจะใช้คมดาบนี้สังหารมึงเสียเดี๋ยวนี้อย่าฆ่าผมเลยเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน <laughs> มึงลองขอชีวิตกูไม่สำเร็จซะแล้วล่ะกูจำเป็นต้องฆ่ามึงอย่า ขณะที่คนบ้าเงื้อดาบที่จะฟันไปที่ร่างกายของกำสิง เหรียญมรกตครึ่งเสี้ยวที่กำสิงแขวนไว้ที่คอ ต่อแสงประกายแวววาวจนแสงนั้นไปโดนร่างกายของคนบ้า ทำให้คนบ้าถึงกับผงาล้มตัวลงทันทีด้วยแสงกายสิทธิ์เหล่านั้นโอ้ย พี่นุ้ย พี่นุ้ยครับพี่นุ้ยอยู่ไหน นุ้ยอยู่ไหน นุ้ยอยู่ไหน นุ้ยหมดได้แล้ว พี่นุ้ยครับ ปันปลื้มกดบาทเล่นของแล้วน้องแตงโอยิงกันน้องไม่ใช่ ก็ล้มลงเพราะโดนแสง ของเหรียญกายสิทธิ์ที่ผมแขวนไว้ที่คอนุ้ยแสงเหรียญนี้มันต่อแสงออกมาและโดนร่างกายของคนบ้าอย่าแม่มันเรียนวิเศษกันแล้ว เออนี่เมื่อเลี้ยงต่อว่ามันต่อแสง เออหน้าคนบ้ามาสิ้นแรงฤทธิ์
สวัสดีครับผม จะจบกดไลค์จะถูกใจกดแชร์ครับผม สวัสดีครับผม